นี่ที่เราใช้งานเอาไปไลฟ์สดดูหนังฟังเพลงเพื่อนๆตัวนี้ครับโอ้โหสบายๆเลยนะครับผมวิ่งไป 90 กว่านะครับผม 80-90 เมกะบิต per sec เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆชาร์จมือถือได้นะครับ C2C C2 Lightning อะไรเงี้ยชาร์จมือถือได้ทำเป็น power bank ได้ครับสวยๆกำลังพอดีมือเพื่อนๆจับแบบนี้เลยเพื่อนเล็กกว่ามือถืออีกนะครับผมรอบที่ 2 อยู่ที่ดาวน์โหลด 87.7 นะครับผมอัปโหลดอยู่ที่ 23.3 เมกะบิต per sec นั่นเองครับผมเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยเพื่อนก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดพื้นที่ไหนนะครับมี AIS ซื้อ AIS ไปพื้นที่ไหนนะครับผมมี True ซื้อ True ไปนะครับเอาง่ายๆเลยเพื่อนก็เอาไปใช้งานนะครับหน้างานแบบนี้ต่างจังหวัดนะครับวิวสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะเดี๋ยวผมให้ดูวิวนะครับรถจอดอยู่นู่นเลยเพื่อนนี่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นเองนะ